บ <coughs> ครับ สวัสดีครับ เคชั่นครับ ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ทรา วิลล่า บางกระเจ้านะครับ ที่นี่ก็จะเป็นพูลวิลล่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งแรกและแห่งเดียวในบางกระเจ้าครับ
อยากให้แนะนำสถานที่หน่อย
ครับ บางกระเจ้าก็เป็นปอดกรุงเทพนะครับ มีเนื้อที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ แล้วก็น่าจะเป็นเกาะเดียวนะครับในประเทศไทยที่มีต้นไม้เพิ่มขึ้นทุกปี เมื่อตอน ห้า ปีที่แล้วอาร์ตก็ย้ายมาอยู่ที่นี่ แล้วก็ได้มาสร้างที่แห่งนี้ไว้นะครับ ปัจจุบันนี้ก็มีป่าจากตอนที่มาเนี่ยประมาณ สามพัน ไร่ ตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดพัน ไร่แล้วนะครับ ก็มาสะดวกครับ ข้ามเรือมาก็ได้ จากรอบเกาะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นพระรามสาม พระรามสี่ บางนานะครับ หรือว่าถ้าใครสะดวกขับรถมาก็ข้ามมาทางพระประแดงได้ครับ
หลงรักที่นี่ตรงไหนคะ
หลงรักที่นี่เพราะว่ามีแค่บ้านวัดโรงเรียน แล้วก็ใกล้กรุงเทพ คือเราสามารถทำงานเลิกงานกลับบ้าน หรือว่าเสาร์อาทิตย์ถ้าเราไม่ได้อยากจะขับรถไปต่างจังหวัดไกลๆก็สามารถรู้สึกเหมือนอยู่ต่างจังหวัดได้ แค่ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยามาครับ
แล้ว อาร์ทราวิลล่านี่มนต์เสน่ห์มีอะไรบ้างคะ
อาร์ตว่าน่าจะเป็นด้วยความที่มันอยู่ในบางกระเจ้าครับ ก็จะมีอากาศที่ดี ลมเย็นสบาย อาหารก็จะเป็นท้องถิ่น ผลไม้ ผัก ปลา ราคาก็จะถูกกว่าที่อื่นครับ
ถ้ามาพักที่นี่นี่เราจะได้รับบริการอะไรบ้าง
อืม หลักๆของเราก็เป็นโฮมสเตย์เล็กๆนะครับ ก็จะได้รับความเป็นกันเองครับ แถวนี้อาจจะไม่ได้มีร้านสะดวกซื้อ หรือว่า ร้านแฟรนไชส์ใหญ่ๆ เหมือนที่เราเห็นในกรุงเทพ แต่ว่ามาที่นี่ก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นของการต้อนรับของชาวบ้านครับ
จำนวนห้องพักอะ
ที่นี่มีสิบห้องครับ ก็รองรับได้ สามสิบ ท่าน บางห้องก็จะเป็นห้องใหญ่ครับ
แล้วมีนอกจากนี้มีบริการอื่นๆนะคะ
ครับ ของเราก็จะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับชุมชน ตลอดทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็มีการสอนอาหาร นวด แต่งเพลง ร้องเพลง วาดรูปศิลปะ ถ่ายรูป แต่งหน้า ไม่มีค่าใช้จ่าย สิ่งหนึ่งที่เราขอทุกๆคนที่มาสอนมาเรียนเนี่ย ก็คือว่าให้สอนสิ่งที่ตัวเองถนัดต่อๆไป โดยใช้สถานที่แห่งนี้ครับ
อันนี้คือกิจกรรม เอ่อ เอ็กซ์คลูซีฟแบบนี้นี่มีทุกเดือน
มีเรื่อยๆเลยครับ ก็เข้าไปดูได้ครับใน Facebook พิมพ์คำว่า อาร์ทรา นะครับ เอ อาร์ ที แล้วก็กลับด้าน ที อาร์ เอ วิลล่า ครับ
ค่ะถ้าเกิดสำรองห้องพักค่ะติดต่อได้ทางไหนบ้าง
ศูนย์เก้าสาม ครับ ห้าหกสี่ สองเก้าหนึ่งห้า Book Direct Free Breakfast ครับ
แล้วมีเพจ Facebook อื่น
ครับ ก็มี Facebook ARTTRA VILLA ครับ
แล้วราคาห้องพักนี่เท่าไหร่คะ
ปกติเราจะคิดอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น บาทสำหรับทั้งหลัง สิบ ห้องนะครับ รวมอาหารทุกมื้อ แต่ถ้าเป็นวันธรรมดากับผู้สูงวัย หกสิบ อัพลดครึ่งครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนบางท่านถ้าไม่ได้อยากจะเหมามาแจมกับคนอื่น หรือว่ามารับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็เปิดตลอดทุกวันครับ เก้าโมงเช้าถึง สามทุ่ม
การเดินทางมาเดินทางได้อย่างไร
ครับ อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้เหมาเนี่ย คือราคาเริ่มต้นของเราแค่ท่านละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเองครับ เดินทางก็มาได้ทั้งเรือและทางรถครับ
ถ้าทางเรือช่วยแนะนำหน่อย
ง่ายสุดคือไปที่วัดคลองเตยนอกนะครับ แล้วก็ข้ามเรือข้ามฟากมาครับ ให้อาร์ตไปรับหรือว่านั่งมอเตอร์ไซค์มาก็ได้ หรือว่าถ้าน้ำขึ้นก็นั่งเรือมาขึ้นที่บ้านได้เลยครับ เรามีท่าเรือส่วนตัวครับ ขอบพระคุณครับ เราพบกันนะครับ <laughs> เชิญครับ เชิญทุกท่านเลยครับ ใช่ครับ